สวัสดีครับผมพี่เดย์นะครับหรือพี่เดย์เพชรกล้าเดชนำโชคนั่นเองนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับงวดที่ผ่านมานะครับห้าสาม ห้าสามก็มีคนถูกห้าสามนะครับที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับก็ถูกกันเต็มเลยนะครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามทั้งใน TikTok ก็ดีนะครับในเพจก็ดีหรือใน YouTube ก็ดีนะครับก็ รับทรัพย์ไปเต็มๆเลยนะครับห้าสามนะครับส่วนผมนะครับก็ถูกห้าสามแล้วก็ถูกเลขหน้าด้วยสองใบด้วยกันนะครับก็คือแปดสามสี่นะครับก็เรียกได้ว่า ใบหนึ่งเนี่ยครับหรือชุดหนึ่งเนี่ยสองสองใบก็ถูกทั้งเลขหน้าแล้วก็เลขท้ายเลยก็ขึ้นรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับงวดนี้นะครับผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนแล้วแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดหัวใจให้กันด้วยอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมและวัน ที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับสีเสื้อที่จะใส่เพื่อจะนำโชคลาภให้กับพวกเราก็คือสีม่วงแล้วก็สีเขียวนะครับสีเสื้อที่จะใส่เพื่อจะนำโชคลาภเสริมเสริมทรัพย์แล้วก็เรียกทรัพย์นะครับก็คือสีม่วงแล้วก็สีเขียวนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ผมก็ขออวยพรให้กับทุกท่านถูกลอตเตอรี่ถูกหวยมีเงินใช้นะครับสาธุถ้าเกิดทุกท่านตอบรับคำอวยพรให้พิมพ์คำว่าสาธุใต้คอมเมนต์นี้นะครับสาธุให้ทุกท่านถูกหวยถูกลอตเตอรี่รวยๆในงวดที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับและลอตเตอรี่นะครับที่ผมซื้อมานะครับมีเลขอะไรบ้างนะครับพร้อมแล้วนะครับที่จะแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับมาที่เลขแรกเลยครับผมศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เลขนี้ดังมากนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองแปด สองแปด แปดสอง แปดสอง ห้าแปด ห้าแปด แปดห้า แปดห้า สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ สี่เจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ สองเจ็ด สองเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งแปด แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง และสุดท้ายครับผม สองศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สอง ก็เป็นทั้งหมด สิบเอ็ด คู่เลขนะครับที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับซื้อลอตเตอรี่นะครับสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมก็อย่าลืมนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมสีเสื้อที่จะใส่เพื่อจะเสริมโชคลาภก็คือสีม่วงแล้วก็สีเขียวและขอให้วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ทุกคนถูกหวยถูกลอตเตอรี่รวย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 นะครับถ้าทุกท่านตอบรับคำอวยพรให้พิมพ์คำว่าสาธุใต้คอมเมนต์นี้นะครับสาธุให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ